สวัสดีค่ะพี่ปุ้ยวันนี้เราทำอะไร
พะโล้ไก่ค่ะ
พะโล้ไก่อย่างที่เห็นนะคะมีนะคะ
เห็ดหอมค่ะ
พะโล้ไก่เห็ดหอมนะคะ เครื่องแน่นนะคะ เต้าหู้นะคะ ไก่นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ก็ยังไงก็ต้องบอกว่าขออนุโมทนาบุญนะคะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว
20ค่ะ
20 แล้วนะคะ อยากประชาสัมพันธ์นะคะ ใครที่จะร่วมบุญมาเชิญนะคะ ตอนนี้ใกล้จะครบ 10,000 ชุดแล้วนะคะ ที่รับจะทำอาหารจนถึงวันเสาร์นี้นะคะ วันเสาร์นี้เท่านั้นนะคะ ที่จะแจกข้าวสู่ชุมชนวันเสาร์นี้เราจะปิดแล้วนะพี่ปื้นเนาะปิดครัวแล้วนะคะ แต่ ทุกคนที่บอกว่าประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนร่วมบุญมานะคะ เงินที่พอเหลือนะคะ ที่เราจะทำอะไรได้นะคะ พี่รับได้คุยกับชุมชนแล้วนะคะ พี่รับจะนำเงินทั้งหมดนะคะ ที่เหลือนะคะ ไปซื้อของนะคะ ไปซื้อของสู่ชุมชนนะคะ ที่ตรงลาดพร้าวนะคะ เป็นชุมชน อิสลามนะคะ เพื่อนพี่น้องเราเป็นอิสลามนะคะ และคนไทยนะคะ ที่อยู่ในนั้นที่มีติดโควิด แล้วก็โดนกักตัวด้วยนะคะ จะเอาไข่นะคะของใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ไปอนุโมทนาบุญที่นั่นนะคะยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ ร่วมบุญมาค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ
สวัสดีค่ะพวกเราคณะศรัทธาพาทำบุญนะคะ วันนี้ได้ทำพะโล้ไก่กี่ชุดคะ8 ชุดนะคะ
558 ชุด
แล้วก็
มีข้าวด้วยค่ะ
ค่ะมีข้าวทั้งหมด15เนาะ15ถุงนะคะ วันนี้รวมวันนี้ทำวันที่เท่าไหร่แล้วพี่ปื๊ด
20ค่ะ
20 วันติดต่อกันนะคะ วันนี้ ยอดทั้งหมดนะคะ จากเมื่อวาน 9,000 นะคะ 9,000 ต้นๆนะคะ ตอนนี้เราจะทำจนถึงวันเสาร์นี้เท่านั้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,500 กว่าชุดคาดว่านะคะ วันสุดท้ายก็คือวันเสาร์เราจะทำขนมจีนน้ำยานะคะปลาทับทิมนะคะ ก็ขนมจีนจะอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลขึ้นนะคะ ยังไงก็ถ้าใครอยากจะร่วมบุญนะคะ เชิญนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่เหลือนะคะ เดี๋ยวแม่งานขอดูว่าจะเหลือกี่พันก็ช่างเถอะ เราจะซื้อของนะคะ ที่เป็น
อาหารแห้ง
พวกอาหารแห้งใช่ค่ะ ไปที่ชุมชนลาดพร้าวนะคะ ซึ่งได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ชุมชนไว้แล้วนะคะ ยังไงก็ วันนี้วันที่ 20 แล้วเนาะที่พวกเราทำบุญกันมาก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านที่เป็นกำลังทรัพย์นะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันมาช่วยมา เราบอกแล้วว่าท่านมีทรัพย์พวกเรามีแรงนะคะ พวกเราได้ทำอาหารสู่ชุมชนในวันนี้ก็ขอโมทนาบุญให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วก็ขอโมทนาบุญกับพี่ใหญ่ล่าสุดที่โมทนาบุญร่วมมานะคะ เป็นเจ้าภาพวัตถุดิบให้นะคะ 6,000 บาทนะคะ ก็โมทนาสาธุค่ะ
สาธุขอบคุณนะคะเฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ
สิ่งที่ทำ
ไม่ได้หวัง สิ่งที่หวังคือได้
ค่ะ
ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ